กรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมได้จัดงานแถลงข่าววันโอโซนสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางอิสลา รังสีพโนดร ผู้อำนวยการกองบริหารจัดการวัตถุอันตราย กล่าวรายงาน นายจุลพงษ์ทวีศรี อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ทั้งนี้องค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น จี เอ ได้กำหนดให้เป็นวันโอโซนโลกอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ โดยวันที่นี้ถูกเลือกเพื่อระลึกถึงการลงนามในพิธีสารมอนทรีออลว่าด้วยสารที่ทำลายชั้นโอโซน ซึ่งมีขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด โดยองค์การสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น อี พี เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการจัดและส่งเสริมวันโอโซนโลก เพื่อสร้างความตระหนักและกระตุ้นการดำเนินการระดับโลก ในการปกป้องชั้นโอโซน วันโอโซนโลกซึ่งจัดขึ้นในวันที่ สิบหก กันยายนของทุกปี เป็นเหตุการณ์ระดับโลกที่มุ่งเน้นการสร้างความตระหนักเกี่ยวกับการลดของชั้นโอโซน และกระตุ้นให้มีการดำเนินการเพื่อปกป้องชั้นโอโซน โดยนายจุลพงษ์ทวีศรี อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมกล่าวว่า
ชั้นบรรยากาศโอโซนของของโลกนะไม่ใช่ของประเทศไทยนะครับ ถูกสารที่ใช้ในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับความเย็นเนี่ยทำลายจะมีผลต่อสุขภาพอนามัยของมนุษย์เพราะว่ารังสี ยู วี ทะลุเข้ามาชั้นโอโซนเนี่ยเขาจะกรองรังสี ยู วี พอถูกสารที่ใช้ในงานในอุตสาหกรรมเนี่ยทำลายไปเนี่ยมันก็เข้ามาสู่ผิวโลกได้มากขึ้นคนก็ได้รับผลกระทบนะฮะมะเร็งผิวหนังที่เขาบอกว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยคนจะเป็นมะเร็งผิวหนังไม่น้อยกว่าสองล้านคนตาก็จะเป็นต้อกระจกรังสีพวกนี้มันจะไม่ได้เฉพาะทำลายสุขภาพมนุษย์สัตว์ต่างๆโดนหมดผลส่งผลกระทบเกิดความยากจนผลผลิตทางการเกษตรลดลงความหลากหลายชีวภาพเสียไปถามว่าประเทศไทยทำไมต้องทำเพราะว่าหนึ่งเราต้องรักษาสุขภาพคนไทยเหมือนกันมุมหนึ่งคือเรื่องเศรษฐกิจพิธีสารมอนทรีออลเนี่ยถือว่าเป็นพิธีสารที่มีประเทศต่างๆเนี่ยเขาเป็นสมาชิกสูงมากคือหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดประเทศถ้าเราเราไม่ไม่เข้าไปร่วมกับเขานะครับเราเป็นประเทศที่มีการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับสารพวกนี้จำนวนมากถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนลดการใช้สารบางตัวนะครับหรือว่าเลิกการใช้สารบางตัวแล้วใช้สารที่มันทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนเนี่ยน้อยกว่าต่อไปเราจะมีปัญหาเรื่องส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมของเราด้วยหลังจากที่เราให้สัตยาบันไปแล้วกลุ่มแรกที่เราเลิกใช้ก็คือสารที่เราเรียกว่า ซี เอฟ ซี คลอโรฟลูโรคาร์บอนเราเลิกลดการใช้เนี่ยเราลดสาร ซี เอฟ ซี ไฮโดรคลอโรฟลูโรคาร์บอนเราเลิกและเราลดที่ผ่านมาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนก็คือประมาณสามสิบเก้าล้านตันคาร์บอนเทียบเท่าอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมลดสารทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนไปเกี่ยวอะไรกับก๊าซเรือนกระจกเพราะว่าสารที่ทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนเนี่ยนอกจากทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนแล้วเนี่ยยังสร้างให้เกิดภาวะก๊าซเรือนกระจกด้วยสูงมากๆด้วยเฉพาะประเทศไทยประเทศเดียวเราทำโครงการมาเราลดไปประมาณประมาณสามสิบแปดล้านตันคาร์บอนเทียบเท่านะครับ แล้วเราเงินจากไหนมาลดนะครับเราเป็นประเทศภาคีสมาชิกใช่ไหมครับเราก็ขอรับการสนับสนุนทุกประเทศเนี่ยต้องใส่เงินลงไปเราก็เขียนโปรเจกต์มาว่าเราอยากจะปรับตัวเพื่อเลิกใช้สารบางตัวและลดการใช้สารบางตัวก็ได้รับความช่วยเหลือมาเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านบาทตั้งแต่ปี สองพันสอง วันที่ สิบหก กันยายนเนี่ยเป็นวันโอโซนโลกนะครับทางสหประชาชาติได้กำหนดเป็นกันครับประเทศไทยเป็นภาคีสมาชิกเราเข้าไปร่วมเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องยากฮะถ้าผมจะพูดถึงวันเรื่องว่าโอโซนสำคัญยังไง แล้วก็ทำไมเราจะต้องมาลดและเลิกใช้ที่สารที่ทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนนะครับก็อยากจะเรียนว่าหนึ่งเพื่อ ประชาชนคนไทยเองแล้วก็สองเพื่ออุตสาหกรรมของเรานะครับ